ครับเดี๋ยวจะพาดูสวนแตงโมนะครับ เป็น แตงโมที่เขา ปลูกขายเมล็ดนะครับ อยู่ข้างๆตรงนี้ผมมาปั่นหญ้ากองเนี่ยนะครับ ก็ลูกมันจะเล็กนะครับ ลูกจะเล็กแล้วก็เม็ดจะใหญ่ เดี๋ยวเราจะให้ดู เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นร่องรอยของสัตว์ป่ากินนะครับ น่าจะเป็นพวกตัวหมูป่าแหละครับ หมูป่าประเทศนี้เยอะมาก เม็ดจะใหญ่ ลูกจะเล็ก อันนี้เขาปลูกขายเม็ด โดยประมาณ กะด้วยสายตาก็น่าจะประมาณ150ไร่ขึ้นอยู่นะครับ ก็ เพื่อเป็นวิทยาทานการศึกษานะครับ เพื่อไว้ให้ดู เฉยๆ ลูกจะไม่โตนะครับ ถ้าเป็นพวก แตงโมที่เขาปลูกขายเม็ด ระบบน้ำก็ไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้ เขาใช้เครื่องหยอดแล้วเขาก็ทิ้งไปเลยอาศัยน้ำธรรมชาติ น้ำค้าง นี่ครับ ส่วนมากก็จะลูกประมาณลูกตะกร้อ โตก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูลูกโต อย่างที่ผมบอกครับเคยพูดไปคลิปก่อน ดินเขามันเป็นดินภูเขา ปลูกอะไรลงไปก็สวยนี่ลูกนี้โตครับ ก็ โตกว่าลูกตะกร้อนะครับตัวนี้ เนี่ยฮะ ปล่อยตามธรรมชาติเลย ปีก่อนเขาจะปลูกคูมูสนะครับ ตรงนี้คูมูสก็จะเหมือนถั่ว ประเทศนี้ก็จะกินกัน ใช้กินกับขนมปังคูมูสบดอะไรพวกนี้ มีขายตามร้านค้าทั่วไป นี่ฮะ นี่ร่องรอย หมูป่ากินทั้งหมดแล้วครับ ไม่รู้หมูป่าหรืออะไรกิน แต่ว่าบ้านนี้เขาสงวน สัตว์นะครับ พวกสัตว์พวกอะไรพวกนี้ ห้ามล่านะครับ กฎหมายที่นี่รุนแรงมาก ก็ โอเคครับ แค่นี้ครับผม